เวลา 15:45 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน พุทธศักราช 2565 ณ พระอุโบสถวัดราชาธิวาสราชวรวิหาร เป็นวัดเก่าแก่สันนิษฐานว่ามีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเดิมชื่อวัดสมรายได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์และพัฒนาโดยพระบรมราชูปถัมภ์จากพระมหากษัตริย์ไทยในรัชจักรีวงศ์ตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 ครั้นถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่ 4 พระราชทานนามว่าวัดราชาธิวาสมีความหมายว่าวัดอันเป็นที่ประทับของพระราชา เนื่องจากเคยเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์หลายพระองค์และพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่ 4 ทรงผนวดและประทับที่วัดทรงตั้งคณะสงฆ์ธรรมยุติกานิกายเพื่อฟื้นฟูพระพุทธศาสนาและแก้ไขวัดปฏิบัติให้ถูกต้องตามพระวินัย ภายในพระอารามมีศาสนสถานสำคัญเช่นพระเจดีย์ทรงปราสาทด้านหลังพระอุโบสถบรรจุพระบรมสารีริกธาตุได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์ตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้ารัชกาลที่ 3 แล้วเสร็จสมบูรณ์ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทั้งยังมีที่ประทับสำคัญของพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์เช่น ตำหนักพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวตำหนักสมเด็จพระพันปีหลวงและตำหนักสี่ฤดู ปัจจุบันมีพระพรหมวชิระมงคลเป็นเจ้าอาวาสพระสงฆ์59 รูปและสามเณร 4 รูป